นี่เลย
ห้าคนพอดีห้าร้อย
โอ้น้องเขางามแต้ๆเลย
สองอีกรูปนะคะ
อืมแต่น้องเขาสวยจริงๆนะ
หนึ่งพนม
เอานมนมพนมมือพนมมือ
สองอีกรูป
แนมกล้องเด้อ มัน
อยู่บอนนี้จะเป็นบ่อนนั้นปั๊มน้ำมันนี่นะน้ำมัน
ตอนนี้เราอยู่ที่หอพิพิธภัณฑ์ของหลวงพระบางเนาะอ่าเชิญทุกคนมาอ่าชมบรรยากาศทางนอก แต่ว่าถ้าด้านในหันเขาเจ้าบ่ให้ถ่ายรูปเนาะแต่ว่าทุกคนถ้าว่าอยากมาต้องมาเบิ่งเองเด้อไปเข้าไปกันเลยเนาะไป
เป็นเรื่องของใคร กระสอบใส่แบบนี้มันเก่าแก่ที่สุด ลาว
ถามแล้วเพิ่มมาที่ได้บอกเดียวเออเพราะว่าเขาบ่มีกระตาเครื่องบ่มีอะไรแน่จักคน เขาแต่ยังขี่อ่ะสิบสองดิสิบสองเลยนั่งยังเต็มข้างหลังแล้วข้างหน้าบ่มีนั่งอะไรแก้วมานั่งแน่นั่งแน่
แก้วอ่ะมาทำงานแล้วไปได้ไหมไปได้ไหม
<laughs>
อุ้ยเอ้ยก็อยากได้
สวย
เออของแดงเข่าอยู่ โอ้สกอยป้าแรงมาก
ขอบใจครับ
อันให้อันยาเบาซะ
อุ้ย ยังไม่ได้ยิ้มซ้ำเด้ ยังเข้าไพ่คือมันหนึ่ง บ่แม่นผมไม่คือคือว่ามีแต่เขาส่งคนแท้
请前往公园。
บ่เห็นจักคนเลย อันเอาผมขึ้นดูแต่นี้มัน ยื้อ
อยู่ประตูอยู่ประตูพุ่นหวะ ไปกับเขาเจ้ากำลังสิกลับอะเด้
ทางออกทางพี่ทางหน้า
มาเข้ามาเลย ยังว่าจบ
เบิ่งน้ำลูกชายบ่เห็น
อย่าไปถ่ายอยู่มาทิ้งทองมาทิ้งทอง อยู่บอนนี้จะเป็นบ่อนนั้น ปั๊มน้ำมันนี่นะน้ำมัน
มัน
กันเลยไอ้ถ่ายคลิปเลย
นี่นะที่อ่า แนมกล้องเด้อ
โดยตอนนี้พวกเราก็อยู่ที่วัดเสียงทอง ซึ่งเป็นวัดที่มีเอกลักษณ์ของหลวงพระบาง และก็เป็นสถานที่สุดท้ายที่พวกเราจะไปในทริปนี้ เอาเป็นว่าตอนนี้นะพวกเราก็ได้แต่งตัวกันเป็นอาสาวพื้นเมืองของหลวงพระบางเนาะเดี๋ยวพวกเราขอตัวแบบว่า ไปถ่ายรูปงามๆไว้ให้ทุกคนได้เบิ่งกันเลย
ถ้าคนไม่งามเขาไม่ให้ทำบัตรทำบัตรใช่ไหม ถ้าไม่งามต้องไล่ไปอยู่เวียงจันทน์
เอา เอาเขามาแต่นครหลวง
ห้าคนพอดีห้าร้อย
โอ้น้องเขางามแต้ๆเลย
สอง อีกรูปนะคะ
อืม แต่น้องเขาสวยจริงๆนะ
เอานมนมพนมมือพนมมือ
สอง อีกรูปค่ะ หนึ่งสอง สวยสวยสวย
เอา ไอ ดี ไลน์พี่ไหม ไม่มีใครขอกูให้เลย
หนึ่งสอง
ขอบใจ
เหรอเฮ้ยสมัย
คนไหนคนไหนเป็นนางงามนี่
เบิดเลย
เลยโอ้ ยังว่ายังว่าทำไมสวย
การท่องเที่ยวในลาวเลย อันนี้ก็เป็นคลิปที่สองคนแรก
อืม
คนที่สองที่สามไหนก็
เอาแล้วเอาเขาให้ผู้หญิงถือ
ไหน
โอ้นี่เรามามีโอกาสได้เจอนางงามด้วยนี่ โชคดีจริงๆเฮ้ยกูเคยมาจัดประกวดนางนางสาว เอ่อเวียงจันทน์ลาวนี่ทีหนึ่งที่โรงแรมเมื่อสักเจ็ดแปดปีที่แล้วข้ามาจัดตอนนั้นไอ้ไอ้ไอ้ลาวทีวีอะเป็นสปอนเซอร์
น่าน่าจะเป็นนางสาวนครหลวง
ใช่ไหม เออใช่ใช่
นางสาวเวียงจันทน์บ่มี
นางนางสาวนางสาวนั่นแหละ นางสาวลาวเลยนาง
นางสาวนครหลวงเวียงจันทน์
ใช่ไหมเออ จัดที่โรงแรมใหญ่ๆติดโขงน่ะ
อ๋อ
อ๋อมิส
มิสลาว
มิสลาว
เออมิสลาวเลยจัดมิสลาวเลย
ปีอะไรคะ
เออสักเจ็ดก็เกือบเกือบสิบปีละไอ้นั่นเป็นสปอนเซอร์เป็นไอ้ไอ้ละทีวีลาวอะลาวสตาร์หรืออะไรสักอย่างเออ
สมัย สองพันสิบหกเหรอ สองพันสิบหกแล้วมันจัด
เออช่วงนั้นช่วงนั้นอ่าใช่ผมจัดเอง
โอ้
เขาจ้างผมมาจัด
ช่วงนั้นน้องกำลัง
อืมจัด
ช่วงนี้น้องเพิ่งเกิด
ไม่ไม่ใช่น้องก็ดูวันนี้เลย
เนาะน้องคนสวยเนาะ
อืม
ดูภาษาไทยเยอะ
อันยังบ่ได้
เอ่อ
แต่ว่า
มัน
หนึ่งสองหนึ่งสอง
เนาะ
ตั้งหนึ่งเออเอามือหนึ่งสองสาม เจ็ดโมงไปสิไปเช้าเลย
นี่ก็เล่นอย่าง
เมืองใช่ไหมคะ เดี๋ยวพาเดี๋ยวพาสาวหลวงพระบางอันนี้เมืองอะไรหลวงพระบางก็ที่นี่เลย
ถ่ายรูปด้วยได้ไหมครับ
ถ่ายทุกคนอันนี้ถ่ายทุกคน
เอาเอามือเอาท่านี้นะนี่ครับนี่นี่นี่เอามาใกล้ๆพี่นี่เอาเอาทำนี้
พาน้องไปถ่ายแบบ
ไม่
ต้นเหนือหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเคค่ะสวยมากเลย
หนึ่งสองหนึ่งสองสาม
จะหลอนไหมเนี่ย ไม่ได้เหรอคะ
เออแต่เขาเขาสมควรที่หนึ่ง